ใครกำลังทำ ไอ เอฟ อยู่บ้างไหมคะ แล้วตอนทำ ไอ เอฟ นั้นจะมีช่วงที่เรียกว่า fasting หรือช่วงอดอาหาร ช่วงอดอาหารเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าต้องอดขนาดไหนและกินอะไรได้บ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ หมอเมย์ May I Health You นะคะ Channel ที่จะพาทุกคนพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและศาสตร์ชะลอวัย ในภาษาที่เข้าใจง่าย เพื่อให้เราทุกคนได้สุขภาพดีไปพร้อมๆกันนะคะ เรื่องของ ไอ เอฟ นะคะ หรือ intermittent fasting เนี่ย มันคืออะไร หลายๆคนเนี่ยก็คงจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วค่ะ เพราะก็เป็นหนึ่งในสูตรลดน้ำหนักที่คนเขาฮิตกัน แต่จริงๆแล้วการทำ ไอ เอฟ นั้นไม่ได้มีประโยชน์เพียงแค่ลดน้ำหนักนะคะ การทำ ไอ เอฟ นะคะ ก็คือการอดและการกินอาหารเป็นช่วงๆ โดยมีการกำหนดระยะเวลาให้เหมาะสมกับแต่ละคนค่ะ บางคนอาจจะคุ้นเคยกับช่วงเวลา สิบหกทับแปด ก็คืออด สิบหก ชั่วโมง กิน แปด ชั่วโมง แต่จริงๆแล้วตัวเลข สิบหกทับแปด นั้นไม่ใช่ตัวเลขที่ฟิกเอาไว้สำหรับการกิน ไอ เอฟ เพียงตัวเลขเดียวนะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนได้ค่ะ บางคนอาจจะเริ่มไหวที่ สิบสอง สิบสอง อ่า สิบสอง ชั่วโมงก็ถือว่า ไอ เอฟ แล้วนะ สิบสี่ ชั่วโมง สิบหก ชั่วโมง สิบแปด ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมง หรือบางคน ยี่สิบสาม หนึ่ง ก็มีเหมือนกัน แต่การ fasting นานๆเนี่ยก็มีผลข้างเคียงมีผลเสียเหมือนกันนะ ถ้าสำหรับผู้เริ่มต้นเนี่ยหมอก็แนะนำให้เริ่มจากเวลาที่เราพอจะทำได้ก่อน สัก สิบสี่ ชั่วโมง สิบหก ชั่วโมงก่อน แล้วค่อยๆเพิ่มเวลาไปตามแต่ความเหมาะสมของแต่ละคนนะคะ แล้ว ไอ เอฟ เนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์เพียงแค่เรื่องของการลดน้ำหนักนะคะ อย่างในคลิปนี้เนี่ยหมอก็พูดเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าการทำ ไอ เอฟ นั้นนอกจากเรื่องของการลดน้ำหนัก มีประโยชน์ในเรื่องไหนอีกบ้าง อย่าลืมตามไปดูในคลิปนี้เลยนะคะ พอดูคลิปนี้แล้วเนี่ยก็จะมีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยเริ่มมีคำถามแล้ว ในเมื่อ ไอ เอฟ มันมีประโยชน์ขนาดนี้อยากจะเริ่มทำ ไอ เอฟ แต่ช่วงที่ต้องอดอาหารเนี่ยมันตั้ง สิบสี่ ชั่วโมง สิบหก ชั่วโมง เราจะกินอะไรไม่ได้เลยหรือเปล่า จริงๆแล้วมันก็ยังมีสิ่งที่เรากินได้อยู่นะ การอดในช่วงของการทำ fasting นะคะ คือการอดสิ่งที่มีแคลอรี่หรือมีพลังงานค่ะ เพื่อเปิดโอกาสให้ร่างกายของเราได้เคลียร์ของเก่าออก ได้ดึงไขมันออกมาใช้ นั่นคือเป้าหมายที่เราคาดหวังในการทำ fasting ในการทำ ไอ เอฟ ค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะกินได้ในช่วงที่กำลังอดหรือกำลัง fasting อยู่ คือสิ่งที่ไม่มีแคลอรี่ค่ะ พวกนั้นมีอะไรบ้าง เรามาฟังกันไปทีละอย่างเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่ทุกคนทานได้ก็คือตระกูลของน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่หลายๆคนจะมองว่าหมอไม่เห็นจะต้องหยิบยกมาพูดเลย ก็น้ำเปล่ามันก็คือน้ำเปล่ามันไม่มีแคลอรี่อยู่แล้ว ที่หมอเอาเรื่องของน้ำเปล่าเอามาพูดเนี่ย เพราะหมออยากจะให้ทุกคนเนี่ยดื่มน้ำให้เยอะขึ้นค่ะ เพราะน้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบสำคัญอย่างหนึ่งที่ช่วยให้ระบบเผาผลาญในร่างกายของเราทำงานได้ดีขึ้นค่ะ ดื่มน้ำเยอะๆเลยนะคะ แม้แต่ในช่วง fasting ก็ยังคงต้องดื่มน้ำเยอะอยู่ อย่างถัดไปอย่างที่สองนะคะ ถ้าใครพอจะมีโอกาสสามารถเปลี่ยนน้ำเปล่าให้เป็นน้ำแร่ได้ก็จะดีมากๆเลยค่ะ อย่างที่สองที่ทุกคนสามารถทานได้ก็คือน้ำแร่ค่ะ เพราะน้ำแร่นั้นจะอุดมไปด้วยแร่ธาตุสำคัญต่างๆที่ให้ประโยชน์กับร่างกายของเราค่ะ เวลาเราอดอาหารเนี่ยมันก็จะมีคนบางกลุ่มที่ทานอาหารน้อยลงด้วยค่ะ มีโอกาสที่จะสูญเสียแร่ธาตุดีๆเหล่านี้ไปนะคะ ก็สามารถทดแทนได้ด้วยการดื่มน้ำแร่ ก็จะช่วยเพิ่มแร่ธาตุที่จำเป็นเหล่านี้ให้กับร่างกายของเราได้ค่ะ ถัดไปนะคะ อย่างที่สามที่ทุกคนสามารถทานได้ น้ำชาค่ะ น้ำชาเนี่ยควรจะเป็นน้ำชาที่ไม่มีการเติมทั้งน้ำหวาน น้ำเชื่อม น้ำตาล หรือน้ำผึ้งลงไปเลยนะคะ รวมไปถึงพวกนมหรือครีมเทียมก็ห้ามใส่ลงไปเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะสิ่งที่หมอพูดถึงเนี่ยมันจะทำให้น้ำชาที่เคยมีอานุภาพ มีแอนตี้ออกซิแดนต์ของเขาเนี่ยมันเสื่อมสภาพลง และยังเป็นการเพิ่มแคลอรี่ให้กับน้ำชาของเราอีกด้วยค่ะ การทานน้ำชาเนี่ยมีประโยชน์นะคะ เพราะว่าเขาจะอุดมไปด้วยสารที่เรียกว่าคาทีชินค่ะ สารนี้เนี่ยจะช่วยเร่งระบบการเผาผลาญของเราและยังช่วยลดไขมันได้อีกด้วยนะ แต่การทานชาก็มีคาเฟอีนค่ะ ระวังอย่าไปทานในช่วงที่ใกล้นอนมากๆนะคะ อาจจะไปรบกวนการนอนได้ ใครมีปัญหาเรื่องของการนอนหลับต้องระวังนิดนึงนะ ถัดไปนะคะ อย่างที่สี่แล้วค่ะ กาแฟดำค่ะ กาแฟดำเนี่ยต้องเป็นกาแฟดำจริงๆเลยนะคะ อาจจะเป็นตระกูลของอเมริกาโน่ เอสเปรสโซ่ แบบนี้สามารถทานได้ค่ะ กาแฟดำเนี่ยจะต้องไม่มีการเติมทั้งนม ครีมเทียม นมข้น น้ำหวาน น้ำผึ้ง หรือน้ำเชื่อมต่างๆ ห้ามเติมเด็ดขาดเลยนะคะ เช่นกันเลยค่ะ เพราะว่าสิ่งพวกนี้เป็นสิ่งที่มีแคลอรี่ค่ะ จะทำให้เราได้รับพลังงานจากสิ่งที่เราเติมลงไปนี่แหละค่ะ ที่จะทำให้กาแฟนั้นไม่สามารถกินได้ ถ้าคุณจะทานเป็นกาแฟดำเนี่ยก็สามารถทานได้เลยนะคะ ซึ่งกาแฟนะคะก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญเลยค่ะ ที่ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญของเราได้ดีเหมือนกัน ระวังเหมือนเดิมค่ะในคนที่มีปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับ อย่าไปทานกาแฟในช่วงที่ใกล้นอนนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องของการนอนหลับเช่นกัน ถัดไปนะคะ อย่างที่ห้าแล้วค่ะ ในกลุ่มของน้ำสมุนไพร เช่นน้ำขิงก็สามารถทานได้ค่ะ บางคนอาจจะมีการชงน้ำสมุนไพรต่างๆ ชาสมุนไพรต่างๆนะคะ เช่นในเรื่องของน้ำขิง หรือจะเป็นในกลุ่มของชาดอกไม้ ชาคาโมไมล์ หรือจะเป็นพวกน้ำใบเตยต่างๆ สามารถทานได้นะคะ แต่ก็ยังมีข้อแม้เหมือนเดิมค่ะ ต้องห้ามใส่น้ำเชื่อม น้ำผึ้ง หรือน้ำตาลลงไปเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นจะให้พลังงานให้กับน้ำสมุนไพรของเรา สามารถต้มทานได้เปล่าๆได้เลยนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มความสดชื่นระหว่างวันได้ดีเลยค่ะ ถัดไปนะคะ อย่างที่หกค่ะ เอ ซี วี หรือ Apple Cider Vinegar นะคะ เรื่องของ Apple Cider เนี่ยหลายคนก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ แต่สำหรับสายสุขภาพเนี่ยชื่อนี้ต้องคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วล่ะ มันเป็นน้ำส้มสายชูที่หมักจากแอปเปิลค่ะ ซึ่งรสชาติเนี่ยเปรี้ยวแสบคอมากเลย แต่เวลากินเนี่ยเราไม่ได้กินเพียวๆนะคะ หมอก็จะแนะนำให้ทานแค่ประมาณ หนึ่ง ช้อนชาหรือ หนึ่ง ฝาของ apple cider นะคะ ผสมกับน้ำหนึ่งแก้วให้เขาเจือจางนะคะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่มการใส่เกลือชมพูลงไปอีกนิดนึง ก็จะช่วยในการเพิ่มแร่ธาตุและทำให้รสชาติของเขาทานง่ายขึ้นด้วยค่ะ การชง apple cider ทานนะคะ ก็ไม่แนะนำไม่สิต้องบอกว่าห้ามใส่น้ำเชื่อม น้ำตาล หรือน้ำผึ้งลงไปเด็ดขาดนะคะ เหมือนเดิมหมอย้ำรอบที่เท่าไหร่แล้วนะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เราได้รับแคลอรี่เข้าไปโดยไม่จำเป็นด้วยค่ะ นั่นจะทำให้เราหลุดการ fasting นะคะ การทาน apple cider vinegar เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการควบคุมความหิวความอิ่มได้เป็นอย่างดีค่ะ จะช่วยให้เราทำ fasting ได้ดีขึ้นและไม่ทรมานมาก อาจจะทานวันละประมาณ หนึ่งถึงสอง แก้วก็สามารถทานได้ค่ะ ถัดไปนะคะ อย่างสุดท้ายอันนี้หลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึงแต่หมอขอพูดไว้ตรงนี้เลยค่ะ คือเรื่องของยาโรคประจำตัวค่ะ บางคนเนี่ยจะมีความกังวลนะคะว่าก็หมอให้หนู fasting ให้หนูอดอาหาร แต่ยามันเป็นเม็ดแป้งนี่กินเข้าไปมันจะเป็นพลังงานให้กับร่างกายของเราหรือเปล่า อย่ากังวลไปเลยค่ะ ยาโรคประจำตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาลดไขมัน ยาลดความดันนะคะ ขอให้รับประทานตามเวลาที่คุณหมอสั่งได้เลยค่ะ เพราะยาพวกนี้จำเป็นกับโรคของเรากับร่างกายของเรานะคะ แต่อยากจะให้ระวังนิดนึงค่ะในเรื่องของคนที่เป็นเบาหวาน คนเป็นเบาหวานเนี่ยจะมียาที่เกี่ยวข้องกับการลดน้ำตาลในเลือดค่ะ ซึ่งยาเหล่านี้เนี่ยคุณหมอเขาก็จะคำนวณให้พอดีกับอาหารที่เรารับประทานเข้าไปค่ะ คนที่เป็นโรคเบาหวานทุกคนนะคะ หากสนใจที่จะทำ ไอ เอฟ เนี่ยหมอแนะนำให้ปรึกษาคุณหมอประจำตัวก่อนทุกท่านเลยนะคะ หนึ่ง คืออาจจะต้องมีการปรับยา สอง คือการทำ ไอ เอฟ อาจจะไม่เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวานบางประเภท อันเนี้ยต้องปรึกษาคุณหมอเลย อย่าเพิ่งเริ่มทำเองนะคะ ในกลุ่มคนที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานค่ะ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่คนทำ ไอ เอฟ สามารถกินได้ในช่วง fasting นะคะ เรามาทวนกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มในเรื่องของน้ำเปล่า อันนี้ต้องดื่มเยอะๆเลยนะคะ ช่วยในระบบเผาผลาญของเราได้ดีเลย อย่างที่สอง น้ำแร่ค่ะ ช่วยในการชดเชยแร่ธาตุที่เราอาจจะเสียไปจากการอดอาหาร อย่างที่สามนะคะ กลุ่มของน้ำชา กลุ่มของกาแฟดำ กลุ่มของน้ำสมุนไพร รวมถึงน้ำขิง ห้ามใส่พวกน้ำผึ้ง น้ำเชื่อม น้ำตาล ครีมเทียม นมข้น นมสด หรือพวกน้ำตาลก้อนต่างๆ ห้ามใส่ลงไปเลยนะคะ สามารถทานได้แบบเพียวๆ แบบไม่ต้องเติมอะไรเพิ่ม แบบนั้นถือว่าสามารถทานได้ค่ะ รวมไปถึงการทาน เอ ซี วี Apple Cider Vinegar นะคะ สามารถทานได้ อาจจะทานสักประมาณ หนึ่ง ช้อนชาผสมกับน้ำเปล่าเยอะๆ เพื่อลดอาการแสบคอเข็ดฟันนะคะ เพราะว่าความเปรี้ยวของ Apple Cider Vinegar เนี่ย ถือว่ากินยากพอสมควรเลย ห้ามเติมน้ำเชื่อมอีกเช่นกันนะคะ อันนี้ต้องระวังเลย เพราะหลายคนเนี่ยจะเข้าใจผิดว่าหมอห้ามเติมน้ำตาล หมอห้ามเติมน้ำเชื่อม งั้นหนูก็ใส่น้ำผึ้งแทนน้ำผึ้งก็มีพลังงานนะคะ อันนี้ห้ามเด็ดขาดเลย ขอย้ำไว้อีกทีหนึ่งนะ แล้วก็สิ่งที่จะต้องทาน ไม่ใช่บอกว่าควรทาน สิ่งที่จะต้องทานเลยแหละ คือคนที่มีโรคประจำตัว ก็ยังต้องทานยาโรคประจำตัวตามเวลาที่คุณหมอสั่งนะคะ ห้ามพลาดเลยนะ นั่นแหละค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งเอาไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากหมอนะคะ แล้วพบกันคลิปถัดไปค่ะ